Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Cột dây tơ duyên hai đứa thương tới xa. Anh nói mai này em sẽ đón cùng anh. Hỡi khoan hò.
สวัสดีครับช่องleeming Show นะครับเปิดฉากไปละนะฮะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนะครับเดี๋ยววันนี้ติดตาม คู่ต่างๆแต่ความน่าสนใจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอล แต่เมื่อคืนตี 2นะครับแม่ลีมิงได้ดูด้วยนะครับ ยิงกันถึง6ประตู นะฮะแต่ไม่ได้ดูสดๆนะฮะดูไฮไลท์ <laughs> ดูไม่ไหวครับนอนอยากดูเหมือนกันนะครับเป็นคู่แรกของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยิงกันถึง6ประตูนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือโอ้โหลิเวอร์พูลต่อศอกเกือบ2ปอนด์2กิโลนะครับแล้วก็เป็นไปตามฟอร์มตอนแรกยิงนำห่าง 2-0 นะครับ แต่ว่าเล่นไปเล่นมาครับโอ้โหโดนตีเสมอ แบบ ถ้าทีมระดับลิเวอร์พูลแล้วก็เจอรองบอลอย่างบอร์นมัธเนี่ย โดนตีเสมอ 2-2-2 นี่ถือว่า เสียหายแล้วก็เสียเครดิตนะแล้วก็มีตำหนิเลยนะครับแต่ว่าทุกอย่างจบสิ้น นะฮะเพราะว่าฟุตบอลเนี่ย มันเอาตอนจบ เอาตอนเป่านกหวีดต่อเวลานะครับแล้วก็พี่น้องเอ๋ยนะ ลิเวอร์พูลก็มาเก็บ นะโดยเฉพาะประตูที่4ประตูสุดท้ายโมซาร่านะฮะ King of Egypt มัมมี่ครับดินแดนที่หลี่หมิงไปเยือนมาละและเดี๋ยว วันที่12กันยาก็จะ ไปดำน้ำที่ไคโรเรดซีนะฮะแต่คงไม่ไปบ้านของโมซาร่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาไม่ให้เข้า เขาบอกว่าความมหัศจรรย์ของซาร่านะครับนะซึ่งเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลที่10ติดต่อกัน โอ้มันฟลุกหรือว่ามันยังไงหรือฝีมือนะแต่ต้องยอมรับว่าลูกที่เขายิงได้ลูกที่4เนี่ย มันเป็นความขยันเขาวิ่งจากขวาโอ้โหเบียดไปเอาบอลทางซ้ายด้วยความเร็วแล้วก็ ขยับกลับตัดเข้ากรอบเขตโทษยิงประตูได้โอ้โห10ฤดูกาลติดต่อกันนะครับ ก็ว่ากันว่าเขาอายุ33ละฤดูกาลนี้เนี่ยไม่แน่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายนะครับและแกก็ยิงไป187ประตูนะครับเป็นตอนนี้อยู่อันดับ4ร่วมกับแอนดี้โค นะ187แต่คงยากที่จะแซงอารันเชียเรอร์หรือแฮร์รี่เคนนะครับที่ยิงไป213ประตูเวนรูนี่208ประตูก็อีก20กว่าประตูนะครับก็รอดูแต่ว่า อารันเชียเรอร์นี่คงลำบากนะอาจจะแซงเวนรูนี่หรือไปเบียดแฮร์รี่เคนได้นะครับสำหรับ โมซาร่านะครับ ทีนี้มีปัญหาตอนนี้ก็คือเกมรับนะโดนไป2ลูกอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ความผิดของ อาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ เจกิลฟันไดก็กลับมาเล่นในมาตรฐานที่ถือว่าต่ำเล็กน้อยแต่กำลังเรียกฟอร์มกลับมาละความฟิตต่างๆคนที่โดน นะก็คืออิบราฮิมา โกนาเต้นะฮะโดนเปลี่ยนตัวด้วยนะครับเล่นได้ ไม่ค่อยดีนักแต่ว่าก็ต้องโทษเขาไม่ได้เพราะจังหวะโต้กลับไปเสียบอลกันแล้วก็ประมาทเล็กๆนะฮะฟุตบอลเนี่ยมันกระพริบตาไม่ได้นะครับก็เอาเป็นว่า ถือว่ามันจบ ไม่เป็นหายนะถ้าไม่ชนะประเดิมนี่ยุ่งเลยนะครับลิเวอร์พูลนะฮะแต่ว่า จิมมี่การาเกอร์อดีตนักเตะนะฮะแม่ที่ถือว่าเป็นขาใหญ่เลยนะแกบอกโอ้โห ลิเวอร์พูลไม่มีจังหวะ ที่น่าสนใจหรือพูดง่ายๆครองบอลไม่ต่อเนื่องไม่กดดันนะครับ แล้วก็แกยังไม่ถูกใจเทคนิค ของอาร์เนอร์สล็อตนะฮะโดยเฉพาะลูกที่เสียประตูเนี่ยไม่ชอบเลยนะครับ แล้วก็แกบอกว่า Community Shield เนี่ยที่เล่นสัปดาห์ที่แล้วก็ไม่มีจังหวะไหนที่ลิเวอร์พูลคุมเกมได้เลยนะครับนะก็งานนี้ ก็เดี๋ยวรอดูครับบางทีเล่นถูกใจกับผลออกมาถูกใจเนี่ยบางคนบอกว่าต้องการผลมากกว่านะฮะแต่ว่าถ้าได้ฟอร์มการเล่นที่สะใจถูกใจด้วยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ perfect storm นะครับ3แต้มของลิเวอร์พูลและกำลังรอเรื่องของศูนย์หน้าอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับถ้ามานี่โอ้โห ลีหมิงเนี่ยคุยกับบีแหลมสิงห์ว่าเฮ้ยโอ้โหมีนานี่จัดไปดูลิเวอร์พูลหน่อยนะฮะที่แอนฟิลด์แล้วก็ดูแมนยูด้วยที่โอลด์แทฟฟอร์ดรับประกันแม่มันแน่นอนแล้วก็ได้ลุ้นนะ ก็3แต้มแรกก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งหนึ่งของเดอะค็อปในการตามรักษาแชมป์นะจะเบิ้ลแชมป์ได้หรือไม่ ไม่น่าสนใจมากนะครับน่าตื่นเต้นแล้วเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ ชมกันพรีเมียร์ลีกมีเกร็ดรายละเอียดจะมาบอกเล่ากันก็ติดตามให้กำลังใจหลีหมิงกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสบายๆวันหยุดปูนปูนดูแลสุขภาพด้วยครับ สวัสดีป๋ายังคร
สัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป่า
บ ไหนเรียกก่อนป๋าหมิงสุด ป๋าหมิงสุด ป๋าหมิงสุด โอ้ ชื่นไปเดี๋ยวไปเที่ยวกับป๋านะ ห้องป๋าสักครั้งหนึ่งก่อน ป๋าพาไปเที่ยวตอนเช้าไง
ไปแป๊บเดียวนะลูกนะเดี๋ยวมาเข้าแล้วลูก
นะ ห้องป๋ากันนะสักครั้ง
วันนี้ตื่นสายแล้ว
เป็นเดียวครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง
วันนี้ตื่นสายเดี๋ยว
ไม่ให้หรองั้นป๋าห้อมป๋าห้อมป๋าห้อม
มาเข้าแล้วนะ
มันได้ไหม ป๋าห้อม ได้หรอป๋าห้อมมันได้ไหม แล้วมันห้อมป๋าสักครั้งหนึ่งเช้าเช้าสักดอกหนึ่ง
แล้วป๋าชื่ออะไรคะ
ดอกเดียว ดอก เออให้ป๋า
เจนเหรอ
สุดหล่อไหมสุด
หรอ
แล้วห้อมป่าสักครั้งหนึ่งเช้าเช้าไม่ได้เหรอครับ
ไป
ทำไมอ่ะเออน่ะป๋าพาไปเที่ยวไป
ไปเที่ยว สัก5 นาที
ไปมาห้อมป๋าแล้วชื่นใจชื่นใจชื่นใจ
ไปเที่ยว5 นาทีลูก
ชื่นใจที่สุดเลย เอาไปฮะเดวินวินโชจูกิ๊กกิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กกิ๊ก กิ๊กปิดปิดปิดอ้าวมันปิดเลย